อ่ะก่อนเขาเรียกในวันสงกรานต์เนี่ยนอกจากจะมีการสาดน้ำที่สนุกสนานแล้วนะครับยังมีประเพณีการทำบุญตักบาตรด้วยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันครับ
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสกลนครนะครับตักบาตรปล่อยปลาในวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยครับ บรรยากาศในช่วงเช้าที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครพระคณะสงฆ์นะครับเทศบาลนครสกลนครร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครสกลนครจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ปล่อยปลาลงในแหล่งน้ำเนื่องในวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับโดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนางทัศนาวรรณวิริยานภาภรณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและชาวจังหวัดสกลนครร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยโดยมีพระครูกิตติธรรมมิ ขออภัยครับโดยมีพระครูกิตติธรรมนิวิทย์เจ้าคณะอำเภอโพนนาแก้วผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ครับ
ทางด้านนายโกมุต ทีฆธนานนท์นายกเทศมนตรีนครสกลนครได้อ่านประกาศวันสงกรานต์ค่ะโดยวันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้ายหมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งคือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับวันสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะตรงกับวันเสาร์นางสงกรานต์ชื่อมโหธรเทวีทัดดอกสามหาวหรือว่าผักตบชวาค่ะมีนิลรัตเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือเนื้อทรายอาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูลเสด็จประทับเหนือมยุราปักษาหรือว่านกยูงนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้กล่าวอวยพรให้กับประชาชนชาวจังหวัดสกลนครโดยขอให้บารมีขององค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อองค์พระแสนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองประชาชนให้มีความปลอดภัยและมีความสุขใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังมีวินัยและเคารพจดจราและเคารพกฎกฎจราจรนะครับและได้นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองและปลาบ้าหรือปลาโพงรวมจำนวน หนึ่งแสน ตัวลงในหนองหานบริเวณสระพังทองครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศของการทำบุญนะคะที่สำคัญคือเมาไม่ขับกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับ